สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางลาวพัฒนาสูตรของหลานนะคะ ทุกคน เจ้าแม่นะคะ เจ้าแม่มาแล้วหลุดค่ะ ไปไทย รอดแค่ไทยนะคะ ลาวพัฒนาตัวเจาะหลุดเนาะ มาดูกันนะคะ งวดนี้คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ทุกคน เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้โชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ หมานหมานเฮงเฮงปังปังกันนะคะ ปังปุริเย่นะคะ กับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะ เอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ เพราะว่าช่องของแอดนี่จะมีหลากหลายแนวทางนะคะ ปักลงปักหลักบ้างอะไรก็ไอ้นี่นะคะ ทุกคนนะคะ มาดูนะคะ สูตรนี้นะคะของหลานนะคะ ทุกคนนะคะ ตำลาวนะคะ ตำลาวสูตรหลานเนาะ ตำลาวสูตรหลานนะคะ ทุกคน หลุดค่ะ 56 ไปรัฐบาลไทยนะคะ 56 ไปรัฐบาลไทยเนาะ วินไปหมดเลยนะคะ 356 นะคะ แต่ว่าเด่นบนนะคะ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ เด่นบนไม่พลาดอีกแล้วนะคะ เข้า 8 นะคะ เข้าแต่ตัวเด่นค่ะ 88 นะคะ กอดคอกันมาเองนะคะ โห ล่าง 40 นะคะ แอดก็เพิ่งสังเกตนะคะ 40 หลักร้อยหลานนะคะ จับคอกันมาเองเลยนะคะ นางก็เน้นให้เนี่ยเนาะ เน้นให้ 4703 นะคะ 4703 งวดแรกนะคะ ทุกคนก็เข้าไปเลยนะคะ งวดแรกแหกหมานค่ะ เข้าไปเลยนะคะ นี่เนาะ เราก็จะให้ดูแนวทางตัวเก่าก่อนนะคะ เอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ เป็นตาคือบอ แล้วนางก็ทำนะคะ หลัก 10 ล่างให้ด้วยนะคะ หลัก 10 ล่าง อ่ะ ลองดูเด้อ เห็นมันเข้าดีนะคะ เห็นเข้าดีนางก็เลยเอามาบอกนะคะ มาบอกแอดก็เลยเอามาให้ FC เบิ่งนะคะ เอามาให้ FC ดูนะคะ ถ้า FC ชอบด้วยก็ค่อยจัดค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็จัดก็ตามเช่นเดียวกันนะคะ <laughs> มักกะจัดค่ะ ขัดกะจัดคือเก่านะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะ บางทีจะได้ตรงๆเด้ บ่ต้องกลับเนาะ ประหยัดงบนะคะ แต่บางทีมันก็ขอแค่ได้ตัวเด่นนะคะ ทุกคน ซึ่งตัวเด่นตัวเจาะตอนนี้นางก็ยังไปไม่ได้นะคะ เมื่อไหร่จะเข้าที่เข้าทางก็ไม่รู้นะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ อย่างน้อยก็มาดูไอ้นี่นะคะ ทุกคน งวดนี้ละสิจึ้ง เจ้าแม่สิกลับมาแล้วค่ะ เจ้าแม่นะคะ เจ้าแม่ หลังจากที่นี่เจ้าแม่ก็อยู่ในป่าในดงนะคะ เดี๋ยวเจ้าแม่ก็สิออกมาเนาะทุกคนเนาะ มาดูกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะมี 10 ล่างนะคะ มี 10 ล่างหลานให้ดูด้วยเด้อ งวดที่ผ่านมาได้กันไหมเนาะนะคะ 10 ล่าง เอาใส่ละสมุดนางนะคะ เอา แหกหมานค่ะ สมุดเล่มใหม่นะคะ ทุกคน สมุดเล่มใหม่นะคะ สมุดเล่มใหม่แล้ว เล่มเก่าหมดแล้วค่ะ ปิดฉากนะคะ ปิดฉากแล้วค่ะ สมุดเล่มเก่านางนะคะ สมุดหมดเป็นแถบเลยนะคะทุกคน หมดพร้อมกันหมดเลยนะคะ มาดูกันนะคะทุกคน นี่ตำลาววันพุธนะคะ สูตรของหลานงวดประจำวันที่ 3 กันยายน 2568 นะคะ บนล่างนะคะ สูตรของนางนะคะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นก็ยังไปไม่ได้ ตัวเจาะก็ยังไปไม่ได้ ตัววินเจอ 88 ไปจอดเลยนะคะ งวดนี้นะคะ ขอให้ปังเลยนะคะ เด่น 69 ค่ะ นางให้เด่น 69 นะคะ 63 60 64 67 นะคะ 93 90 94 97 นะคะ ชุด 3 ตัวบนนะคะ 369 069 469 769 นะคะ 6947 นะคะ ซึ่งเด่นสูตรที่ 1 นะคะ 69 เด่นสูตรที่ 2 นะคะ 47 ค่ะทุกคน นี่เนาะ 6996 นะคะ เป็นตัวนี้นะคะ นางก็จะให้เจาะ 9 คู่ 9 ชุดนะคะ ตอนนี้ก็เอาไปจับกันดูก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเจ้าแม่ก็ตุบปัดตุบเป๋อยู่ค่ะ <laughs> เจ้าแม่ก็อยู่ในป่าในดงอยู่ แต่เด่นบนของนางนะคะ เด่นบนของนางนี่จึ้งมากเลยนะคะ เด่นบนเดินดีนะคะทุกคนนะคะ เดี๋ยวแอดสิให้เบิ่งเด่นบนเด้อ ให้ดูสถิตินะคะ นี่เด่นบนนะคะ 1495 นะคะ 1495 เด่นล่างนะคะ 0396 บาดนี้อย่าเจอ บ่แม่น 06 แอดสิมาเหรอ ว้าย บ่แม่นอายุแอดสิมาเหรอบ่ 36 37 นะคะ ตั้งแต่เปิดตัวนะคะ ก็คงจะได้ปิดตัวแล้วหรือเปล่านะคะ สูตรนี้ทุกคนนะคะ เปิดตัวกับปิดตัวจะพร้อมกันไหมนะคะ ลองดูเด้อ วันที่ 3 นะคะ กันยายน 2568 ซึ่งเป็นวันพุธเนาะ 69 ค่ะ นางให้ 69 นะคะ อันนี้ตัววิ่งรูดเป็นสติค่ะ สติเก็บไว้ค่ะ เก็บสติไว้นะคะ สตางค์หมดแล้ว <laughs> สตางค์หมดแล้วค่ะ โดนค่ะ เต็มๆ ค่ะ อันนี้นะคะ สถิติบนนะคะ ทุกคนนะคะ สังเกตนะคะ บนนางนะคะ หลักหน่วยนะคะ เห็นบ่นี่ 8 มาหลักหน่วยนะคะ เห็นบ่ ไม่พลาดนะคะ เห็นบ่ หลักหน่วย 8 มันเดินหลักหน่วย เฮ้ย ทุกคนนะคะ โอ้ย แอดก็มีว่า 8 หลักหน่วย แต่ว่าหลัก 10 มันหลุดว่ะ นี่นะคะ 8 นะคะ ทุกคน 168 นะคะ 168 เห็นบ่ มันเดินหลักหน่วย งวดนี้มันสิเดินหลักใดเนาะ 1495 นะคะ มาดูกันนะคะ ว่ามันจะเดินหลักไหนนะคะ ขอเป็นหน่วยกับ 10 เท่านั้นนะคะ สูตรนี้นะคะ เด่นบนหลานนะคะ หลักหน่วยกับหลัก 10 เท่านั้นค่ะ ปักหลักนะคะ ปักหลักหน่วย 10 เอาแบบนี้เขาเอิ้นปักหลักได้บ่คะ 1495 เอามาดูล่างนะคะ ล่างยังไปไม่ได้นะคะ ล่างยังไปไม่ได้ ยังเป็นของบนอยู่นะคะ ให้บนลงล่างให้ล่าง โอ้ 40 นะคะ ตามตูดนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ 4088 นะคะ 8 ขึ้นบนนะคะ ทุกคนนะคะ งวดวันที่ 3 นะคะ กันยายน 2568 นางให้ 0396 นะคะ 0396 ค่ะ ทุกคนนะคะ อันนี้เด่นบนของนางนะคะ ตัวเด่นรวมนะคะ เอ้ย เด่นล่างค่ะ ขออภัยนะคะ ตัวเด่นล่างของนางนะคะ ปักหลักนะคะ หลักหน่วย หลัก 10 นะคะ หลักหน่วย หลัก 10 ค่ะทุกคน โอ้ย แอดคือง่วงแท้ <laughs> ขออภัยนะคะ อัดหลายคลิปแล้วนะคะ เพลียค่ะทุกคน ไหนจะรัฐบาลไทยลาวพัฒนาอีกเนาะ จะไม่อัดคลิปไว้ให้ FC ก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะไม่มีแนวทางดูนะคะ อันนี้ก็อันนี้แล้วเนาะ แคปค่ะทุกคนนะคะ เอานางให้ลืมให้หลักร้อยเฮาอยู่บ่ค่ะ เดี๋ยวแอดไปสอให้นะคะ โอ้ หลายหลักหลาย แอดก็หลงเลยค่ะ หลายหลักหลายเนาะ เอานี่นะคะ หลัก 10 ล่างนะคะ เอา 10 ล่างไปก่อนเนี่ย มันมีสถิติเบิ่งนี่ <laughs> 10 ล่างนะคะ สูตรหลานนะคะ งวดประจำวันที่ 3 นะคะ กันยายน 2568 นะคะ นางให้ 074639 นะคะ 074639 ค่ะทุกคนนะคะ อันนี้เปิดตัวงวดแรกนะคะ อันนี้สถิติย้อนหลังนะคะ เขาให้มาเนาะ อันนี้นะคะ ก็นี่งวดต่อไปจะเป็นงวดที่ 2 แล้วนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าจะเข้าอีกไหมนะคะ นางเน้นให้ที่ 0 นะคะ เน้นให้ที่ 6 เน้นให้ที่ 3 เน้นให้ที่ 9 นะคะ หรือมันจะกอดคอกันมาเองบอกค่ะ ขอให้เป็นหลัก 10 ล่างนะคะ อย่าหลุดนะคะ อย่าหลุดเด้อ ตัวเน้นนะคะคือ 0639 นะคะ หวยคืองามแท้ทุกคน บ่แม่น 369 จะมาบ่ ไม่แน่เด้อค่ะ ไม่แน่ เป็นปักหลัก 10 นะคะ 10 เนาะ ถูกต้องเนาะ 10 ล่างนะคะ 10 ล่าง อันนี้หลัก 10 เนาะ อันนี้หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยกับหลักร้อยมันใช้หลักเดียวกันนะคะ แอดปักหลักถูกนะคะ ซอยแอดเบิ่งแหน่เด้อ ช่วยแอดดูหน่อยนะคะ เพราะว่าแอดก็บ่ไหวละค่ะ <laughs> ตาลายค่ะ ดูกันนะคะ ทุกคน ตามนี้เลยนะคะ 69740 นะคะ ตัววินนะคะ เด่นล่าง 0396 นะคะ เด่นบน 1495 นะคะ 69 นะคะ 63 60 64 67 นะคะ 93 90 94 97 นะคะ 6996 นะคะ นางยังหาทิศหาทางนะคะ หาตัวตนยังไม่เจอนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้เข้าอีกนะคะ ทุกคน 10 ล่างนะคะ ปักหลักไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เน้นให้มันเหลือน้อยตัวก็โอเคอยู่ได้แล้วเนาะ ลองดูค่ะ ถ้าปักหลักหน่อยๆ แล้วมันเข้านะคะ นางเน้นให้แล้วเข้า แอดเน้นให้บ่เคยเข้าจักเทื่อ <laughs> สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้โชคดีเด้อจ้ะ เดี๋ยวไปสอหลักร้อยก่อนค่ะ ไปสอหลักร้อยเขาเจ้าก่อน ไม่มีค่ะ มีแค่อันนี้แหละค่ะ 10 ล่าง เด่นบน เด่นล่าง ตัวนี้นะคะ โอ้ คือหลายอันเถอะ ปวดหัว <laughs> สวัสดีจ้า โชคดีจ้า